นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมสวนเพื่อนนะครับที่ที่ได้คุยกันไว้เนาะอยู่ที่สวนสวนยายลันวันนี้ก็จะมาสวนคุณไพรัตอยู่บ้านบ้านอะไรนะบ้านพรานสวัสดีครับบ้านพารันบ้านพาร์ใต้สวัสดีครับตาข้าบนพรานอำเภอคุนหาจังหวัดศรีสะเกดครับเสียครับเสียครับดูทุเรียนครับเป็นภูเขาไฟดินแดงครับโอ้ดินแดงเนาะทีนี้เป็นดินแดงถ้าสวนยายลานไม่ใช่ดินแดงนะครับ มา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 ชมของเขาหน่อยว่าเขาใช้อะไรเนี่ยถึงดกดีแท้โอ้ยลูกลูกลนะต้นนี่นะต้นนี้ดูดูดูครับดูครับเยลันคุณเน้นว่าของอของเยลันเด้นี่แน่นอนสิครับเขาอยู่เขาขกีปาาก่ปีแล้วนี่อายุเขากี่ปีลุงมีจะเข้าเจ็ดปีแล้วครับโอ้โยนถล่มเก๋ต้นค่ะดูต้นแตกลายงาค่ะแตกลาายงต้นต้นผิวก็งามเนาะผิวงามเหมือนเหมือน สวยลูกเยอะลูกเยอะลูกเเยยออะะลูกต้นเลยค่ะเนื้อสวยมากโอ้โหลูกเยอะครับก็สวยครับปีนี้ลูกอาไปจ้กลูกนี้ทุเรียนต้นต้นนี้น่าจะประมาณสักหกสิบลูกเนาะหกสิบเจ็ดสิบแหละเกินอยู่บ่ลูกอันนี้เปนอะไย่งอัดไปแล้วย่างย่างย่างครับย่างน่าจะตัดตัดตัดพร้อมกันใช่ไหมอันนี้น่าจะประมาณอันยี่สิบยี่สิบอันมิถุนายี่สิบยี่สิบมิชนาต้นทุกต้นค่ะทุกต้น บเนาะ่ว่ารูเนสวยเนาะขัวอ้เ <Okay. S 1> นน,นอนเนาะขัวเหนียวก็ใช่<า>ตอนตอนทำไปใช้อะไรใช้อดีด้วยใช่ไหมใช้อาดีด้วยครับเน้อนอดีเพราะว่าไอต้นโซมปีที่แล้วครับต้นเน้สมก็ตอนบารุงตน้นฟื้นฟูนต้นก็นใช้ออดี มาตลอดนะครับอ๋อใช่แล่ตอนนี้ก็บำรุงผลก็ใช้อดีผสมอ่าไปกับพวกแคลเซียมบรอนะครับอ๋อผสมกันได้ครับอดีกับแคลเซียมบอนเนาะขั้วมันเหนียวมันยากใช่ใช่มามามาดูต้นอื่นบ้างเดียวเขาจะว่าเราดูแต่ต้นเดียวต้นต้นนี้ก็สวยต้นไหนต้นไง่ต้นไง่กันน่าจะประมาณนี่ต้นนี้กระดกนะนี่ ดอกนะห่างไรนะครับครับผมปลูกซิบคูนซิบนะอ๋อปลูกซิบคูนซิบห่างกันระยะห่างเป็นบอใช่เขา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 ที่เขาสวยดินแดงน่ะเขาปลูกห่างอยู่แล้วอ๋อปลูกห่างต้นต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่ต้นใหญ่เร็วอันนี้มันมันแทงกันขืนได้มาแบบนี้ได้บหมลุงเขาเขาเรียกว่าอะไรนะโยม เต้าเต้าเต้าลูกไอ้เราก็ไม่เคยทำเนาะสวนยายรันไม่เคยทำยายรันยังไม่เคยเต้าครับเสียเวลาเต้านิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวลมลมโยกเดี๋ยวฉีดลงโยกโอ้โหลงยุงไม่ทันเพราต้นต้นสูงต้นโตต้นสูงลสามโลกว่าเสียดายมากเลยขูดถี้แต่ว่าขวดไม่แกะเหนียวนะเหนียวจีแก่นหย่างขั้วเนียวขั้วขั้วอบขั้วใหญ่ดีครับขั้วใหญ่ดีเนาะใช้อันดีใช้อันดีก็ขั้วสีผิวก็สวยสีผิวสวยเนาะ ไม่ค่อยมีราดําไม่มีราดํานะครับโอ้ยใสมากเลยลูกใสมากเลยดูต้นเขานี่อยชาติต้นใหญ่รันกี่ปีเธอถึงจะได้ขนาดนี้ยาย่รันไม่ได้หรอกดินดินทรายโอ้ยอีกหน่อยก็ได้แล้วยายรันจะเย็นเย็นมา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 ดูต้นอื่นบ้างวันนี้จะพาไอ้ใครจะขอกสวนนี่ผมเหรอเดี๋ยวจะพาพาพาดูเองอ๋ออันนี้คือข้อเท็ดจจริงวิทยากรประจำรายการไง มามาดูมาดูต้นนี้ภาักน้ำามันก็ปลูกไปคนกินนงครับอนนี้เลี้ยงปลาพ่อเลี้ยงปลาพ่อครับมันตอนนี้ผมโลออกแล้วเพราะว่าอันผมเลี้ยงปลานิ่นนะมันมันโตซะแต่กันเลี้ยงปลาเค็งกับปลาปลาเพี้ยนปลาขาวเห่ามันมันจะโตไวนะครับเพราะว่าเป็นพวกปลาที่เป็นการปลูกปลูกอันเลี้ยงปลานิ่นไม่ค่อยโตอด เอาดินแดงแล้วทำไมต้องเอาดินแดงมาถมด้วยไม่ที่ขุดสระไงเอาไว้เบื่อไปปลูกต้นไม้หนิเนี้เหรอผมเลยงงนะนี่เห็นดินแดงกองไว้นะว่าดินแดงถมดินแดงเขาก็ไปได้ทำงานอยู่นน่นคูนเขาอยากได้ดินแดงไปปลูกก็เลยขุดสระไปกองไว้นี่ตรงนี้ตรงนี้ดูต้นนี้ด้วยดูต้นนี้ด้วยทายทายทายายต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ก็เขาก็ต่าไว้แล้วต้าไว้แล้วเยอะอยู่อ่ะลุงทำมาเลย สวยสวยสวยโอเคมามีพันธุ์อะไรบ้างนี่อยู่นี่มีมีพันธุ์อะไรบ้างนี่มีหมอนทองกับหลงรับแลให้หลงอยู่ไหนขอขอไปดูหลงหน่อยครับให้หลงหลงหลงอยู่ต้นนี้ครับโอ้ต้นใหญ่นี่สมไมดกจังวะดกมากเลยต้นใหญ่นี่อย่างไรพลังอือต้นด้วยต้นน้ำมันทองแต่พันธุ์นี้พันธุ์นี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยจะเป็นพันธุ์อะไรเนี่ยเดลือกเดลือกให้ดู พันเขาแถมมาให้ต้นหนึ่งเขาบอกนบนทองจันทร์ใช่ปะลุงลุงแบ่งโซนปะว่าแบ่งโซนว่าต้นนี่ต้นไม้อะไรนะกี่ปีไว้จังปีไม่ไม่ไม่ปลูกพร้อมกันล่ะบัตเนิทีพวกนี้มันที่เป็นโรคปลูกปลูกปลูกสมนะครับอ๋อปลูกสมต้นน้อยนี่ก็ใส่ทั้งเต็งก็ได้ก็คิดทั้งใหญ่แหละผ่านทั้งใหญ่แล้ว เดินหน้าเจอกันะลุงเด้อครับเดินหน้าผมจะจับอีจิกได้อยู่บนลุงมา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 ดูว่นไม่ใส่ดอโอ้ตอนนี้กระดกครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับได้เงินล้านได้ไหมโมจังตอนนี้กระดกเนาะไหนไหนหลงอยู่ไหนเนี่ยหลงต้นนี้อ๋อหลงเนาะแต่ต้นนี้จะสวยกว่าเพราะต้นนี้ผมจะลงไว้ ลูกเยอะไงไว้ผลเยอะแต่ลูกเขาไม่ค่อยโตไม่ค่อยอไม่ค่อยข <estr uled. S 2> ยายมัน,น,นยัรันแหละมันยัรันต้องเรียนรู้แต่ต้นนู้นน่ะสวยต้นนู้นเราก็ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้ถูกใจแต่โอ้ถูกใจทั้งกิ่งทั้งต้นทั้งทุกส่วนถ้าเป็นถ้าเป็นคนก็นางสาไทยนางงามนางงามจักรวาลนางงามจักรว,วาลมัน <Sounds Nice. S 2> มามาดูมาดูโมซังคิงดินแดงอ่าเดี๋ยวเราดูโมโมซังคิงดินดำดูแล้วมาดูโมซังคิงดินแดง แม่เอาโมซันคิงมาให้ชิมบ้างล่ะลูกลงเมื่อเช้าน่ะโอ้ย,ย,ยตาทอดเส้นเส้น,เส,นเส้นตาทอดพอดีเลยโมซันคิงครับลูกใหญ่นะครับโมซันคิงไม่ใช่ลูกเล็กนะครับอยู่ดินแดงเราลูกจะใหญ่นะับผ,ผลิตปีแรกครับปีนี้ปีแรกครับมันของเยลันเลยเยลันก็ปีแรกเหมือนกันนะครับลูกสวยมากลูกสวยลูกสวยเนาะ,เ,นะเดี๋ยวไปดู มีหลงด้วยเนาะรับแรงครับมีหลงรับแรงด้วยว่ามีหลงครับเดี๋ยวไปดูหลงกับต้องต้นนู้นนะครับมาทางนี้ครับมาทางนี้เดี๋ยวพาไปดูหลงแต่เราไม่หลงป่าแน่นอนครับมากกบผมนะเราต้องหลงไปรับแรนะอยู่คุนหันีอยู่คุหันีแล้วนะเขาไฟและไม่ได้หลงรับแรงเราต้องไปถึงนู่นเนาะครับทุกต้นดูครับต้นเขาใหญ่อลังการมากนะครับดูต้นนะครับสวยทุกต้น เช้าก็มีแม่ค้ามาจีบอยู่ความน้ำร้อยสี่สิบโอ้ทางนน้นร้อยห้าสิบแล้วร้อยหกสิบเมื่อเช้าให้ร้อยหกสิบเหรอแต่ยังไม่ตกลงเพราะฐานลูกค้าเก่าคนปีที่แล้วยังยังเยอะติดต่อไม่อยู่ครับอืมเราไก็เยอะเราก็ทีนี้ทีนี้เราก็สงสารคนกินเนาะใช่แต่ใช่คนที่เคยซื้อกับเราเน่ะเราก็สงสารเขาเดี๋ยวไม่มีอะไรให้เขาได้ชิมไม่ม่กไไม่มีขรองลูกแปดไร่บอกมันบอก ประมาณเจ็ดครึ่งนี่แหละเจ็ดครึ่งนะแต่ว่าอันปูกก่อนไม่เยอะปูกก่อนอันนี้ประเมินประมาณแล้วในล้านกว่าห้าสิบกว่าต้นในล้านกว่าปีปีปีที่แล้วในบลล้านไม่ปีที่แล้วมันมันมีสองรุ่นครับปีที่แล้วก็แล้วเราจะใช้์ดีช่วงสุดท้ายเลยเนาะตอนนั้นเอามาใช้ใช้ใช้ไม่ทันไม่ทันใช้เพราะท่านก็ได้ใช้ช่วงสุดท้ายแล้วก็เลยได้ใช้ต่อมาทำใบทําเรื่อยไใช้อดีไปทำมาหนึ่งมาเรื่อยบ แล้วก็ต้นเขาตนผมมาดูช่วงเขาทําใบอู้ใบสวยมากเลยแต่ว่าแต่ว่าปีนี้ใส่ใส่ใส่เต็มที่ใส่เต็มที่ครับใช่ใช่เต็มที่เลยลูกสวยนะครับลูกสวยครับเดี๋ยวมาดูหลงหลงอยู่ไหนเนาะหลงมันะอาบสวยคือยังไงล่ะลูกคือมันพร้อมหมดอ่ะพร้อมทุกอย่างพร้อมทุกอย่างดูเขาเป็นฝังมีน้ำมีนวลได้ลุงพี่สาวกับพี่สาวเป็นยังไงพี่สาวแบบคือแบบมีมีชีวิตชีวาหน่อยคือสาวขึ้นไม่มาไปพาไปดูหลงหน่อยอยู่ไหนหลงโอ้ตัวนี้ก็ ดกเนาะดูดกดกดกอันนี้ดกมากเลยที่กองท่านะ่ะของผมยังงานนั้นอยู่ของผมยังดูได้ว่ากําลังจะเล่งแบ่งคูอยู่ใช่อันน้ำกี่นาทีในบ้านให้สี่สิบเมื่อวานฝน<ะ>มาพอดีเลยอืคนงานอดีครับคุณาย อ้าในหลงอยู่ไหนเนี่ยนี่หลงอยู่ต้นนี้ทำไมมันสวยงามมากอย่างนี้อ่ะมำไมถ้าอยู่ริมทางมันเย็นแลนคงไม่ได้หลับไม่ได้นอนคนมาเคาะประตูขนาดขนาดอยู่สวนอ่ะมันไม่อย่างนี้นะลุงโอ้ยคนมาจีบนะนะมาจีบทุกวันมันอยู่ริมทางด้วยนั่นน่ะทุกวันเลยอ่ะสวยเนาะลูกสวยลุงใหญ่ใหญ่ก็มีแผงเองในหลงอันะในหลงหลงรับแลงต้นนี้ มาลุงพามาดูหลงหลงดินแดงครับหลงดินแดงเป็นหลงดินแดงเนาะลูกสวยมากเลยูกลมสวยกลมสวยเนาะเราต้องลงไปที่อยู่รต้องลงไปทางอื่นเด้อเรต้องลงไปอุทลอดิษดักหลงผู้เข้าไฟกันอะไรนะอะไรนะหลงผู้เข้าไฟก็มีนะครับเนื้อเนียนหอม ด,ดูครับด,ดูคลครีมครับดูครับดูสวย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 งามมากสวยงามครับ,รบผลงานอาดีครับสองห้าห้าหนึ่งครับเป็นทุเรียนพวงครับทุเรียนพวงเนาะก็สวยอยู่เดี๋ยวพาชมให้ทั่วๆหน่อยสวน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 ที่ใช้อาดีเนาะว่าผลงานของอดีน่ะเป็นยังไงบ้างว่ามันดกทุกต้นไหม เดี๋ยวพามาดูนะครับไว้ลูกก็ดีต้นไหนมันลูกมันสวยต้น,ตนมังใยบ้านเขาไว้เยอะข้องหลังมันกันไว้เยอะนะลูกมัเล็กไม่ใหญ่เลยโอ้อยยาลันมันกันเลยงูกวาแต่งแต่งให้ลูกน้ำลูกน้ำไม่ยอมมี่อ่อห้เขาเหลือไว้สักเจ็ดสิบเด็ตน้นไหนเขาบอกไม่เป็นไรพ่อแ<ม>บกดูคน<อ>กับ จะได้จบไหมเรียนจะได้จบนี่เหรอยายรันจะจบปีนี้เลยจบปีนี้ยายรันเรียนจบปีนี้ทุเรียนทุเรียนเนี่ยจบยากนะเดือนเดีอนไม่จบจบคือว่าเอาลูกเอาลูกมาเยอะนะลุงโอ้ยดกมากเลยตอนนี้ประดกทุกต้นเนาะดกทุกต้นใบก็สวยเนาะใบก็สวย เป็นมันเนี่ยข้อตนข,ข้อแตกได้ดีมากตน้นถือว่าต,นตน้นสมนะบูรณ์ใบหนาใบมันม,<ป>มามามา,มาทางนี้พามาดูต้นนี้ดิโอ้ยเขาตัดเขาเรือนผูกเขาไฟดังมากนะครับดูนะครับดูนะครับลูกในสุดเกีนนี้จะไม่แดน <S S โอ้ปักหลักไม้ไผ่นะสทำหลัก ดูนะครับโซเรียนบุก<ป><ป>เขาไฟเขาหรือว่าเขาจะใช้ไม้ไผ่นะครับไม่กลัวคนขโมยนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีไอ้นอนกระสอบอะไรเขาวานะไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเ<อ>หรอไม่มีเหรอต้องเฝ้ารครับตอนนีต้ต้องเฝ้าเนาะต้องต้อง,องโยงแล้วตอนอันนี้อันนีน่สวนน้องอันนี้สวนใครครับส,สวนน้องชายเปล่าสวนน้องชายโอ้ต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่เขาไม่ได้ใช้อดีใช่ไหม ไม่อ๋อก็ใช้ของคิฟฟารีนใช้คิฟฟารีนเหรอครับเยืเทียยเกียมันได้เลยก็ต้นเข้าใหญ่นะแต่ก็ไม่มีไม่มีลูกนะลูกบางครับลูกบางลูกบางและทรงไม่สวยทรงก็ยังดูใบใบใบกระตูดูผิดเยนะครับอันนี้อันนี้แดนเราเนาะของเขาบอกเขาต้นใหญ่มากเลยเนาะใหญ่เท่ากับต้นเราเลยตัวปลูกพร้อมกันไหมดีาวกันเลย อ๋อปลูกวันเดียวกันเลยทั้งแป็นแล้วก็แบ่งกันปลูกวันเดียวกันใช่แบ่งกันแล้วก็แบ่งมาปันอันนี้ของน้องครับอันนี้ของคุณไพรัตน์เนาะครับอ๋อไม่ได้ไม่ได้ใช้อดีเนาะตอนนี้เขาไม่ได้ใช้อดีก็สวนติดกันนะครับดูสวนติดกันติดกันได้ครับดูใบนะฮะดูใบดูใบเนี่ยใบมาดูสวนอดีหน่อยดูดูใช้นี่ใช้อดีนะครับเห็นเห็นแล้วครับรั้วติดกันนี่แหละสวนพี่กับน้องนี่แหละสวนพี่กับสวนน้องเนาะ มาดูมาดูมาดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับต้นทุเรียนใช้อาดีนะครับแตกใบอ่อนเขาก็แตกแตกเยอะครับแตกแตกแตกใบอ่อนแตกเยอะเนาะเขาก็แตกนะครยาวครับดูนะครับทุเรียนทั้งยอดแขนกยอดยอดจิิงยอดเขาก็ ออกหลาไหลายใบครับออกหลายใบเนาะหลายใบมากเนี่ยตอนนี้ก็นับได้อยู่ครับครับกกล้จะกลางชุดนี้กลางหมดกันนาแต่หกเจ็ดใบครับแปลงว่าว่าใบใบชุดนี้ผมจะทําเป็นเป็นใบแรกเลยใบแรกปีหน้าครับตีเป็นใบแรกเลยเนาะชุดนี้จะเป็นใบพื้นของปีต่อไปปีต่อไปอ้าวปีต่อไปใช้ใช้ใช้อดี ใชาดีก็ไปจะออกดีอย่างนี้เลยออกที่แรกก็พอใจมากใช่ไหมครับพอใจครับพอใจเลยนะเลยครับดีพอใจมากเลยครับนี่ที่เป็นการยืนยันเลยนะยืนยันโอ้โหดีก็ก็ท่านี้ถามนายครับถามนายเหรอถามนายเหรอทำยังไงถึงทุเรียนสวยขนาดนี้การดูแลครับดูแงโดยเฉพาะการดูแลครับปุ๋ยปุ๋ยน้ำน้ำอ่าพวกยากำจัดแมลงนะครับก็มีจะเป็นพวก ตามระยะเลยครับตามระยะที่ที่กําหนด7จ็ดถึงสิวันตามตามระยะนะครับลูกนี้ครับลูกนี้สวยมากเลยนะครับโอ้โหกีปูเนี่ยโอ้ยเกือบหกนะนี่เต็มปูเลยเนาะเต็มปูเต็มเูเลยเน็มทุกลูกเลยนี่นะครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับแล้วที่ฉีดบํารุงลูกบํารุงผลตอนนี้ก็มีอะมิโนนะครับอะมิโนผมใช้อดีสองห้าหนึ่งแล้วก็แคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็เป็นพวกน้ําตาลทางด่วน ครับที่มีจําหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป,ไปแต่ว่าอะมิโนนี่ผมจะใช้ยืนพื้นผมจะใช้ของอดีศงห้าหนึ่งเป็นหลักผมใช้ตลอดใช,ใช้ใช้ทุกครั้งที่ที่ผมฉีดพ่นอโอ้โห,โโหโต้นสวยมากลูกกระดกเดือต้นก็สวยต้นเขาแบยต้นสมบูรณ์ครับต้นเขาเขาโตได้โตดีเนาะโตได้จะดีแต่เขาดกดแล้วเขาดูใบเขาไม่โชมเลยครับ ใบเขายังดำปื้อเลยใบยังยังดูแล้วยังดูแบบเก็บปีปีหน้าร้อยลูกเยอะอยู่ปีหน้าร้อยลูกังมีอาหารเหลืออยู่เยอะอยู่ปีหน้าน่าจะได้ร้อยลูกเนาะรอยลูกสบายสบายอ่ะนะครับปีหน้าเดี๋ยวผมจะลงขยับขึ้นเป็นร้อยลูกอ๋อได้เนาะด้วยได้ขนาดนี้น่าจะได้น่าจะได้ได้เพราะว่าอายุต้นด้วยแล้วเราก็ใช้ลิตธัณฑ์ที่มีคุณภาพอ๋อก็คือเรามั่นใจครับครับก็